เอาละสองลำนิ่งทีเดียวครับพรแม่ย่าเนยซ้ายศักดิ์มงคลชัยขวาออกไปอีกแล
เอาละท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพนำสายตาของท่านมาพบกับเรือพายในตำบลรอบสองในน้ำในน้ำของพรแม่ย่าเน้ยบางหมากทางสนามซ้ายเจอกับศักดิ์มงคลชัยทุ่งคาทางสนามขวาเอาแล้วว่าฝีพายฝีพายหัววังพันนังตังเอาแล้วว่ามาพายในอำเภอหลังสวนว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปแต่ว่าซับมาไม่อยู่ใครจะอยู่หรือใครจะไปแต่ว่าตอนนี้เปิดไม่พายเปิดไม่พายในน้ำในน้ำของบางหมากในน้ำของพรแม่ย่าเน้ยเอาแล้วว่าศักดิ์มงคลชัยจะกอดคอทันหรือไม่ทัน
้ว
ว่าแล้วจะกอดคอทันหรือไม่ทันในเมื่อว่าไม่ทันขาดคำแล้วเริ่มจะกอดคอแล้วครับว่าในนามของศักดิ์มงคลชัยเริ่มจะกอดคอในนามของพรแม่ย่าเน้ยเริ่มจะกอดคอกอดคอตีคู่สูสีกันไปตีคู่สูสีกันไปว่าเสื้อชมพูทั้งสองชมพูทั้งสองชมพูทั้งสองว่าแล้วว่ายังกอดคอยังกอดคอเข้าสู่หลักที่สามก็ยังกอดคอสถานการณ์แบบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วเว้
เอาละครับเริ่มน่าดูน่าชมแล้วครับศักดิ์มงคลชัยเริ่มจะมาพายเริ่มจะมาพายดูที่พรแม่ย่าเน้ยพรแม่ย่าเน้ยจากบางมาก็ดูที่เที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเปิดไปพายเปิดไปพายเต็มที่แล้วไว้เปิดไปพายเต็มที่แล้วศักดิ์มงคลชัยศักดิ์มงคลชัยแล้วจะมาพายลำน้ำน้อยพรแม่ย่าเน้ยกอดคอกอดคอกอดคอที่แล้วเริ่มที่จะขับขันเริ่มที่จะขันนายหัวพายหัวพายท้ายเปิดทั้งคู่หัวพายท้ายเปิดทั้งคู่
ย
เอาละครับหัวยักษ์ผายท้ายจะเปิดทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครแล้วคู่นี้คือคู่ชิงผู้นำท้องถิ่นที่ห่วงหัววังพนังตักแต่เที่ยวนี้ต้องมาเจอกันลุ่มแม่น้ำหลังสวนเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเป็นการบอกว่าทุ่งคาทุ่งคาบางหมากใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้เบียดเสียดสูสีหน้าดูแล้วหน้าดูกอดคอกอดคอติดนายหัวทั้งคู่นั่งไม่ติดแล้วนายหัวเริ่มคอคอแดงนายท้ายลุกขึ้นเปิดเหลือระยะทางห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายนายหัวทิ้งพายทิ้งพายขาดออกคนทั้งคู่ออกคนทั้งคู่ออกคนห้าเมตรสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะอยู่ใครจะไปครับ รอผลการตัดสินครับ
รอผลสักครู่ คณะกรรมการคว้าธงมาตีศูนย์ศูนย์ในเที่ยวนี้ครับ เพราะว่าฝีพายนายหัวเรือนี่ไม่เอาธงทั้งคู่
This match has no point.
หมอปลอมสักทิศจริง
ใช่
ต่อไป เป็นการแข่งขันเรือประเภทฝีพาย